สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Car Review X วันนี้เรามีรถยนต์คอมแพคยอดนิยมจากค่าย Toyota ที่ถูกยกให้เป็นหนึ่งในรถยนต์ที่ขายดีที่สุดในประเทศไทย และในรุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก นี้ Toyota ได้ทำการปรับโฉมใหม่หมดจดทั้งดีไซน์สมรรถนะรวมถึงเทคโนโลยีต่างๆที่ตอบโจทย์ทั้งคนเมือง และคนที่ต้องการรถประหยัดพลังงานสุดๆ รถที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดครับ เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกของ Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก กันก่อนเลยครับ ครั้งนี้ Toyota ใช้แนวทางการออกแบบใหม่ที่เรียกว่า Dynamic Urban Flow ที่เน้นความสปอร์ตทันสมัยและคล่องตัวมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ดีไซน์แบบ Mesh Pattern สีดำเงาให้ความรู้สึกพรีเมียมและดุดันในเวลาเดียวกัน ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่แบบ Slim Headlamp พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ออกแบบเป็นเส้นโค้งสวยงาม กันชนหน้ามีเส้นสายที่ดูแข็งแรงและรับกับฝากระโปรงหน้าที่มีสันนูนเพิ่มมิติให้ตัวรถดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ด้านข้างของตัวรถจะเห็นได้ชัดว่ายาริสรุ่นใหม่นี้เตี้ยลงกว่าเดิมเล็กน้อย ทำให้ดูสปอร์ตขึ้นล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วลายใหม่สี two-tone เพิ่มความพรีเมียม ส่วนเส้นข้างตัวรถก็มีการเล่นมิติแบบ สาม ดี เสริมให้ตัวรถดูมีชีวิตชีวาและคล่องตัว ส่วนด้านท้าย Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก มาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Full Strip ที่เชื่อมต่อกันตลอดแนวให้ความรู้สึกเหมือนรถยุโรประดับพรีเมียม กันชนหลังออกแบบใหม่พร้อม diffuser ในตัวเพิ่มความสปอร์ต โดยรวมแล้วภายนอกของ Yaris รุ่นนี้เรียกได้ว่าล้ำยุคที่สุดตั้งแต่เคยมีมา และให้ความรู้สึกเหมือนรถระดับ C segment เลยทีเดียว เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความหรูหราและเทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด Toyota ได้ออกแบบภายในใหม่หมดโดยใช้แนวคิด Minimal Tech Cabin เน้นความเรียบแต่ดูแพงคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่ใช้วัสดุนุ่มสัมผัสและตกแต่งด้วยเส้นสีเงินและ piano black เพิ่มความพรีเมียมเบาะนั่งหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงแบบ สอง โทนสี พร้อมระบบปรับระดับสูงต่ำได้ในฝั่งคนขับ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันทรง D-shape ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตจับถนัดมือพร้อมปุ่มควบคุมจอแสดงผลและระบบความปลอดภัยครบครัน ด้านหลังพวงมาลัยเป็นจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลขนาด สิบจุดห้า นิ้วที่สามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่ และตรงกลางคอนโซลติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ระบบเสียงของ Yaris สองพันยี่สิบหก ปรับใหม่ให้ดังกระหึ่มและชัดเจนกว่าเดิมด้วยลำโพง หก จุดรอบคันและยังมาพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังอีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่หลายคนรอคอยในรถขนาดเล็กแบบนี้ ในส่วนของพื้นที่ห้องโดยสาร Toyota ได้ออกแบบให้มีพื้นที่วางขามากขึ้นกว่าเดิมถึง สี่สิบ มิลลิเมตร และหลังคาสูงขึ้นเล็กน้อยเพื่อให้โปร่งโล่งนั่งสบาย แม้จะเป็นรถไซส์เล็กแต่ความรู้สึกภายในกลับใกล้เคียงกับรถซีดานระดับกลางเลยทีเดียว เบาะหลังสามารถพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้าย ซึ่งสามารถบรรทุกกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ได้ถึง สาม ใบสบายๆ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องสมรรถนะกันครับ Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังใหม่ล่าสุดเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร Dynamic Force แบบ สี่ สูบให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Direct Shift ซี วี ที ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดเชื้อเพลิงยิ่งขึ้น ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบล้อหน้าพร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Normal และ Sport เพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งการขับในเมืองและทางไกล นอกจากรุ่นเครื่องยนต์เบนซินแล้ว Toyota ยังเปิดตัวรุ่นไฮบริดใหม่ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวม หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า และมีอัตราการประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดที่สุดในคลาสเลยทีเดียว ช่วงล่างของ Yaris รุ่นใหม่นี้ได้รับการปรับปรุงใหม่หมด ด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ส่วนด้านหลังเป็น torsion beam ปรับจูนให้รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีกว่าเดิม ขับนุ่มขึ้นโดยเฉพาะบนถนนขรุขระ ส่วนระบบพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส ถูกปรับให้แม่นยำและมีน้ำหนักดีขึ้นตามความเร็วของรถ ในการขับจริง Yaris สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกกระฉับกระเฉงมากขึ้น การตอบสนองของคันเร่งรวดเร็วกว่าเดิม และเสียงเครื่องยนต์เงียบขึ้นมากภายในห้องโดยสาร การเข้าโค้งมั่นคงกว่ารุ่นก่อน ซึ่งเป็นผลจากการใช้โครงสร้างตัวถัง ที เอ็น จี เอ Platform รุ่นใหม่ที่แข็งแรงแต่เบากว่าเดิมถึง ยี่สิบ กิโลกรัม ด้านความปลอดภัย Toyota ใส่เทคโนโลยี Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดมาให้ครบเช่นระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนและช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับมุมอับสายตากล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์รอบคัน สิบสอง จุดที่ช่วยให้ขับขี่ในเมืองได้ง่ายและปลอดภัยมากขึ้น อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือระบบ Smart Entry และ Push Start พร้อมระบบสตาร์ทเครื่องผ่านแอปพลิเคชัน Toyota Connect ที่สามารถเปิดแอร์ล็อกปลดล็อกรถหรือเช็คตำแหน่งรถได้ผ่านสมาร์ทโฟน เรียกว่าเทคโนโลยีใกล้เคียงกับรถหรูราคาแพงเลยทีเดียว และในส่วนของราคาครับ Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก เปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาเริ่มต้นที่ประมาณ หกแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และสูงสุดที่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นไฮบริดพรีเมียมท็อปซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับฟีเจอร์และเทคโนโลยีที่ให้มา โดยรวมแล้ว Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของรถรุ่นยอดนิยมรุ่นนี้ ด้วยดีไซน์ใหม่ที่ดูหรูหราเกินราคา เทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะการขับขี่ที่ดีขึ้นชัดเจน และความปลอดภัยระดับสูงสุดในคลาส มันไม่ใช่แค่รถสำหรับคนเมืองเท่านั้น
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง
แต่ยังเป็นรถที่ตอบโจทย์ทุกการเดิน
Car Review X วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในรถเอส
ทางได้อย่างแท้จริง และนี่ก็คือการรีวิวฉบับเต็มของ Toyota Yaris สองพันยี่สิบหกจากพวกเราหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
ยู วีที่ได้รับความ นิยมมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และแน่นอนว่าในประเทศไทยเองก็ถือว่าเป็นรถที่อยู่ในใจใครหลาย
กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Review X ของเราไว้ด้วยนะครับ
ๆคนวันนี้เราจะมาพูดถึงรุ่นล่าสุด
เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆรุ่นต่อไปจากทั่วโลก
นั่นคือ Toyota Fortuner ปีสองพันยี่สิบหกรถเอส
ขอบคุณที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ยู วีสุดแกร่งที่มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ทั้งภายนอกและภายใน รวมไปถึง